ดีครับ นี่มาถึงนานแล้วยังเนี่ย
อะไร เพิ่งถึง
เฮ้ยรถมันเป็นอะไรอะ
เพิ่งโหลดเครื่องเลย ไม่รู้
เมื่อเธอเหมือนน้ำมันจะหมดวะเธอรู้ไหมว่านี่เราอยากจะมาหางานทำที่นี่กันใช่ไหมทั้ง เราทั้งคู่ใช่ไหมแต่คือตัวนี้คือแบบว่างานมันมีให้เราทำเยอะแยะไปหมดเลยอะฉันกะแล้วเชียวว่าที่นี่เศรษฐกิจมันรุ่งเรืองจริงอะนะ
ก็จากที่เราหาข้อมูลมาก็ประมาณนั้นน่ะ
ฉันกดมิเตอร์ได้ไหม
แล้วเราคิดยังไงฮะ
ฉันกดมิเตอร์ไหม
อยากกดก็กด
เติมน้ำมันแป๊บนึง
อ่ะ แท็กซี่รับแก๊สอีกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ แบบเครื่องยนต์ ลงจากรถ
ฉันก็ต้องลงใช่ไหม
ฉันดูก่อนว่ามันเติมน้ำมันยังไงอ๋อโอเค
ฉันคิดว่าฉันจะไปเป็นหมอนะ โอเคโดนเบา
แป๊บนึงฉันพยายามจะเติมหาวิธีการเติมน้ำมันอยู่ เต็มแล้วเหรอ อ๋อเต็มแล้วขึ้นมาเลย เธออยากจะไปเป็น อยากไปเป็นหมอเหรอ
ใช่นะ ไม่งั้นแม่ฉันคงโกรธฉัน
เออ เห็นเธอเรียนที่เคมบริดจ์อยากไปคณะแพทย์ด้วยนะให้พาไปที่แพทย์ปะล่ะ
ฉันยังไม่ได้ทำบัตรประชาชนเลย
เออทำพาไปทำบัตรก่อนก็ได้ เฮ้ยพวกเห็นไหมว่าฝั่งฉันไฟเขียวแล้วอะเห็นป่ะดูต่อดูหน่อยแหกตาดูหน่อย
ไปเถอะไปเถอะ นะ
คือเมืองนี้เรายอมคนไม่ได้มันที่นี่วิถีชีวิตมันไม่ได้เหมือนคนลอนดอนนะเว้ย เข้าใจใช่ไหม
ไม่
อ๋อ
อันนี้คือเรามา City Hall เหรอ
ใช่เราต้องที่นี่คือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คืออำเภอน่ะเราจะต้องมาทำที่นี่
ผมใช้คำได้ โอเค จอดดีๆเลยเดี๋ยวตำรวจมาจับ
เออดีอยู่แล้วนะลงมา เฮ้ยลืมดับเครื่องเดี๋ยวน้ำมันหมด
เอ้าก็นึกว่ามันไม่มีท้าย
ออกละ
ฉันจะได้เอาจักรยานมาใส่ไว้ท้ายรถ
เดี๋ยวฉันจะต้องไปหาเสื้อผ้าใส่อีกเนี่ยคือฉันจำได้ว่าเสื้อผ้าที่ฉันเก็บไว้ในกระเป๋าอ่ะ ดูดีตอนนี้มันเป็นแบบนี้อ่ะ
อย่าว่าแต่ เสื้อผ้าที่นายใส่เลยดูผมฉันฉันไม่โอเคนะ
เดี๋ยว เอาหน้า
ฉันไม่โอเคหรอกนะ
ไหนลองเอาหมวกออกดิเพราะว่าตอนทำบัตรอย่างเงี้ยต้องเอาหมวกออกอยู่แล้วเอาหมวกออกก่อนดิ <laughs>
หัวเราะอะไร
หัวเราะแบบอากาศมันร้อน ยาเธอต่อยที่นี่ฉันอาจจะขาหักเลยก็ได้นะ
<laughs> เอาเถอะเอาเป็นว่า ฉันไปทำบัตรประชาชนก่อนดีกว่า
เอาไปดิ โอ้เท่าไหร่ครับเนี่ย
คุณซื้อไม่ได้หรอกผมขับพิซซ่ามาประมาณ10 ชั่วโมงอ่ะผมถึงได้คัน
ก็คือคุณจะอวดว่าคุณทำงานพิซซ่าดีกว่างานแท็กซี่ถูกไหม
เฮ้ย
ใช่ผมได้ทีละ100อ่ะผมไม่เหมือนคุณหรอกได้ที20อ่ะ
อย่าบอกให้คือเขามีคนให้ติปชั้น500ด้วยทุกครั้งเลย
อ๋อผมไอ้นี่อันนี้ผมได้แบบเงินในธนาคารอ่ะที่พ่อแม่ฝากไว้ให้ผมเลยเอามาซื้อหมดเลยตอนนี้ผมไม่เหลือตังค์แล้ว
งั้นก็อย่ามาโชว์อย่ามาโชว์นายชื่ออะไรวะฮะอยากถามตั้งนานแล้ว
เอา
ไม่บอก
เอา
กะแล้วเชียร์
เด็กคนนี้น่ะเหรอที่นายบอก
ใช่เอาจอดรถดีๆดิคนเขามาซื้อรถเดี๋ยวฉันไปกดเงินก่อนแถวนี้มีที่กดเงินปะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวถ้ารู้ว่าแบบพ่อแม่พี่ผมเป็นใครนะพี่จะหนาวผมบอกก่อนพี่อย่ามาเก่านะ
ทำไมอะ ทำไมคิดว่าพ่อแม่นายทำงานเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไงที่ฉันต้องกลัว
พ่อผมโหดแค่ แต่แบบพ่อแม่เขาทิ้งผมไปแล้วตอนเนี้ยผมอยู่คนเดียว
เอา
เอาไปงานไปต้องการที่จะซื้อรถหน่อยแล้วต้องซื้อคัน4ประตูน่ะ ชื่ออะไรนะชื่อว่า คารินนี่ไง4ประตู
คุณคะ
ครับ
ไม่ทราบว่า ไปร้านซื้อรถนี่เท่าไรเหรอคะ
ซื้อรถเหรอครับ
ใช่ค่ะ
2,300ครับขั้นต่ำ ประมาณเตรียมไป3,000ก็ได้ครับ
อ๋อตายแล้วฉันเพิ่งมาด้วยสิคะ
คุณมีเงินอยู่ในธนาคารนะครับน่าจะมีประมาณ7,000นะ
โอเค
อืม
นั่นไงคันแท็กซี่นั่นน่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดินไปเองก็ได้ค่ะ
นั่นน่ะ
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อใช่ขอโทษทีครับผมมีลูกค้าแล้วครับขอต้องขอโทษด้วยจริง
อ๋อใช่ค่ะ
กดมิเตอร์ เหรอ
ๆคืออะไรกดมิเตอร์
ฉันเห็นมิเตอร์มันขึ้นน่ะ
ใช่ฉันไม่ได้กดถ้ากดต้องกดอย่างนี้
อ๋อ มันขึ้นเลข15
เขาเรียกว่าเริ่มต้นได้15เราบอกฉันด้วยโอเคไหม
ไม่
โอ้เธอไม่ได้ส่งไปกับขี่ คืออะไร เขาจะให้ไปส่งร้านซื้อรถคิดว่าไปส่งสปส ไม่เขาบอกว่าจะไปซื้อรถไม่ใช่หรอ
ไปร้านซื้อรถนี่เท่าไรเหรอคะ
เขาบอกว่าจะไปซื้อรถไม่ใช่หรือไงจะไปซื้อรถต้องเต็มเงินไปเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาจะไปซื้อรถจะต้องเต็มเงินไปเท่าไหร่ถูกไหมเขาไม่ได้บอกว่าถ้าจะไปร้านรถอะต้องให้เงินเท่าไหร่ คิดให้ดี
ไปร้านซื้อรถนี่เท่าไรเหรอคะ
หนังสัตว์หัวกวางหัวสิงโตภูเขาหัวหมาป่า
อ้าว อ๋อ
ราคาโคตรดีเลยอุ้ยเพชรราคา7,987เชี่ยเพชรราคาโคตรแพง
ฉันทำเสร็จแล้วน่ะ
ฉันว่าลงเหมืองในช่วงแรกน่าสนใจมากเลยปะเพชรราคา7,000กว่าเลย ทำไมมันดูวิ่ง slow slow จังเลยวะ ชอบอ่ะมันมีโรงหนังด้วยอะโรงหนังเข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดเราจะต้องไปหาความรู้ป่ะทักษะนี่ไง เพิ่มความสามารถในการใช้คอมพิวเตอร์โอ้ต้องไปหาทักษะก็ต้องไปหาความรู้ก่อน เชี่ย BSPU 2บวกอะไรดีวะเนี่ย อันนี้สายอะไรลดโอกาสการเกิดระเบิดในการ crafting สามารถสร้างสิ่งใหม่ๆได้ นักประดิษฐ์เหรออันนี้ควรเราเลยหนึ่ง สามารถสร้างปืนใหม่ๆได้ฉันต้องการอาวุธ อันนี้ควรเลยหนึ่ง strength ด้วยเชื่อ strength น่าสนใจเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกายวิถีแห่งหมัด เพิ่มความรุนแรงในการโจมตีด้วยหมัด เมืองนี้เขาเน้นต่อยเลยวะ เพิ่มโอกาสในการได้แร่ที่ดีขึ้นเอ๊ะนี่มันแร่อะไร เลเวลที่1จากการที่ได้อ่านหนังสือ รวมแร่ต่างๆฉันได้พบการแยกแยะ ทุยสวัสดีครับหมอพอดีว่า
โอ้สวัสดี
มีคนอยากจะสมัครไปเป็นแพทย์นะครับ
สมัครไปเป็นแพทย์เดี๋ยวกันนะ
ใช่ครับ
ตอน พอดีว่าคุณหมอกำลังเขียนในเรื่องของกฎเกณฑ์บางอย่างอยู่เดี๋ยวจะประกาศออกไปอีกที สิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมมีไม่กี่อย่างนะครับ
งั้นหมออย่าเพิ่งพูดครับแป๊บนึงครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเค ได้
เหมือนอยู่ด้านในนะครับ
อยู่ด้านในถูกต้องไหมตรงไหนเอ่ย
ตัวนี้ครับขวามือครับนี่ครับ
อ๋อ ในตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับเพิ่มเติมนะครับแต่การเตรียมตัวนะที่ต้องเตรียมตัวมาคือ
หมอครับ
ความรู้พื้นฐาน ในการรักษาหรือปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือว่าการเข้าทำในเคสในรูปแบบต่างๆนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ ความสามารถทางร่างกายที่ดีกว่าคนปกติ นะ ใช่ไหม
ความสามารถด้านไหนคะ
ร่างกายเป็นในเรื่องของสามารถวิ่งได้นานๆแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรง ครับผม
ค่ะ
อืมประมาณนั้นครับเพราะว่าแพทย์ต้องมีต้องเขาเรียกอะไร
ก็แสดงว่า
มีร่างกายที่พร้อมในการทำงานตลอดเวลานี่คือ2อย่างที่จำเป็นนะ
ต้องอัพ endurance อ่ะ นี่
โอเคไหม คือตอนนี้เราฝึก จนถึง ประมาณไหนนะครับ
ต้องประมาณเท่าไหร่อ่ะขั้นไหน
อืม ตอนนี้ของหมออยู่เต็มที่ที่สุดครับความสามารถ
คือ20เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหโอเคได้ครับได้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มันพยายามนิดหนึ่งนะเนาะ ครับผม
เป็นของไอ้เรื่องค่าหัวใจใช่ไหมครับ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
โอเคได้ครับเข้าใจแล้ว
หัวใจอาจจะสัก ระดับกลางๆพอรับได้ครับผมแต่
ระดับกลางๆ
อีกอย่างหนึ่งต้องเต็มไว้ก่อนนะโอเคไหม
มันมีภารกิจให้เราทำในทุกๆวันเลยไป แต่ประเด็นคือฉันจะลองไปหอสมุดหน่อยเว้ยเผื่อว่าแบบหอสมุดมันมีอะไรอะไรเงี้ย นี่ไงคนอยู่เพียบ
ฉันไม่ได้ยิน
ยังไม่ได้พูด
ไม่
อ่านเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้อยู่ดีๆนายก็พูด
ใช่ดูสิ อ๋อเนี่ยมีเรื่องเต็มไปหมดเลยป่ะสิ่งที่เธอจะต้อง
ว้าว
เราจะอ่านเรื่องอะไรดีท่านเห็นบอกว่าจะไปตกปลาใช่ไหมฉันจะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการทำเหมืองดีกว่า
อ้าว
คนขายจอบและที่ขุดรวยกว่าคนขุดซะอีก
What the fuck
ฉันซื้อละ
มันกดอ่านได้เลยนะพี่
อ่านใช้เวลานานปะ
ไม่นานแป๊บเดียว
โอเคเอาดิ
เนี่ยผมเสร็จละ
<laughs> อ่านไวไป
อะไรอ่ะ
โอเคอ่านแป๊บหนึ่ง
อ่าน
เปิดกระเป๋ากันมาดิซื้ออะไร
แต่ว่ามันไม่มีของฉันน่ะ
อุ้ย
เรื่องกายภาพน่ะ
โอกายภาพไม่มีกายภาพจะต้องวิ่งบ่อยๆอย่างนั้นนะหรือไม่ก็ต้องออกแรงหรือไปตกปลาหรือทำอะไรก็ตามแต่เดี๋ยวจะไปที่นี่ต่อ
ไปไหนอ่ะ
เราจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ในการทำงานอ่ะ วิ่งมีร้านขายปืนด้วยเห็นปะไปดูไหม
ทำไมเราไม่ยุบรถให้เหลือรถคันเดียวแล้วก็ไปด้วยกันน่ะ
เออ ใช่ฉันพยายามพูดแล้วอย่าเพิ่งเดี๋ยวฉันจะดูให้เธอดูของประดิษฐ์เวลาเธอจะประดิษฐ์อาวุธอะมีที่นี่ประดิษฐ์ง่ายมากแล้วก็แต่มันต้องใช้ทักษะนะเลือกไปที่สร้างของเห็นไหม weapon เห็นไหม
โอ้ของโคตรหาง่ายโอ้โห
อืม
คาปิ้งเลสอ่า
โอกาสล้มเหลว 97%เนี่ยปากไอปากฉลามอะใช้แค่ขวดแตกแค่อันเดียวเองอะหาได้จากถังขยะ
อืม
ดูมีดกับสวิปเบดดิใช้แค่นิดเดียวเอง
ยังไงถังขยะ
แป๊บนึงนะขอดูก่อนว่า ไม้ราคาดีไหม ถ้าไม้ราคาดีเราไปตัดไม้ก็ได้
เวลา ทำไมฉันรู้สึก เหมือนกับว่าเราเคยคุยถังขยะกันมาก่อน
ไม้แปรรูป5ฉันว่าเหมืองน่าจะราคาดีสุดตอนเนี้ยทุกคนน่าจะไปถมเหมืองกัน กูมีเสาไฟตลอดเส้นทางเลย มีป่าซ้ายมือด้วยทำไมป่ามันดูนี่จังเลย ดูเยอะจังเลยนะ
อืม
ไว้ให้นายถามน่ะดูจากสภาพแล้ว
ตอนมันมีงานกัญชาให้เราได้ทำด้วยเวย
เนี่ย
อ่านให้ฟังเลยดิ
งานอะไรนะกัญชา
เออ
แป๊บนึงนะ เว้ย
เราจะต้องไปหากัญชาที่ไหนอะไรยังไงฟอกเงินยังไงที่ไหน
ปลูกกัญชา การปลูกกัญชา การปลูกกัญชาต้องใช้กระถางอะ
กระถางซื้อจากนี่ไงซ้ายมือ
กระถางแล้วก็กระบวย
ไทยวัสดุ
ดินเพาะปลูกแล้วก็เมล็ดกัญชาแล้วก็ปุ๋ย
เพิ่มเมล็ดกัญชาเนี่ยเราจะหาจากไหน
ต้องไปดูอีกทีอะ
อาจจะมีร้านค้าใกล้ๆก็ได้นะ
อุ้ยเอ้ยสายเคเบิลปล้นเคเบิลได้เลยนะ
อันนี้เรากำลังไปที่ไหน
เรากำลังไปหาเพื่อนของพ่อมั้งไม่รู้ดิ เห็นว่ามันมีคนไหว้วานมาให้เราไปส่งของอ่ะ
ถ้าเป็นเพื่อนของพ่อก็คงเป็นเพื่อนของพ่อของทุกคนละมั้ง
ไม่ใช่เพื่อนของพ่อคนนี้เราไปรับงานเนี้ยแหละ
อ๋อ แล้วเรารู้จักเขาได้ยังไงอ่ะ
ถูกไหว้วานมาอีกทีนะ น่าจะแบบว่าเห็นเราเป็น คนมาใหม่เหรอไม่แน่ใจฮะ อะไรทำได้เงินก็คงทำอะนั่งอยู่ในรถนะไม่ต้องลงเลยจะรู้ว่าจะเป็นไง หิวปะแวะซื้อของด้านหลังได้นะ
พูดแบบนี้ก็ไปสิ
ลืมไปเงินผมหมด ผมเหลือเงินอยู่แค่
อ่ะเดี๋ยวให้
188 บาท ถ้าเกิดเราจุดพลุตรงเนี้ย
ปั๊มจะระเบิดหรือเปล่า วันนี้ เอาเท่าไหร่
แล้วแต่จะให้ครับ โอ้ ให้1,500เลยเหรอ
คนมันรวย
โอ้โห
คนบ้าอะไรมาถึงซื้อรถเป็นหมื่น
7,000เอง7,800
ก็แพงอยู่ดีราคา2,000ก็มี พอดูวิธีการทำงานก่อนคู่มือ ปลูกกัญชาซื้อบ้านเอาลอนี่ไงสถานที่เอาลอดูดิ เอาลอรีฟิลสถานที่ลึกลับ ของเราโจรทั้งหลายมันเป็นจุดหลักในการขายของผิดกฎหมายหรือซื้อของจาก black market ทางเข้าจะอยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง ดูดอ นี่มันทางเดิมหมดเลยนี่ว่าส่วนใหญ่จะตั้งอยู่ในเมืองใหญ่ยังไม่พบหลักฐานว่าเป็นนี่มันในนี้หมดเลยนะเนี่ยมันเป็นสคริปต์เดิมหมดเลยนะเพราะว่าประตูนี้ผมรู้ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยประตูเนี้ย รู้นี่รู้แล้วว่าเราจะต้องยังไงจะต้องทำกัญชายังไง
เอาสรุปเราจะทำอะไรก่อนกัญชาหรืออะไร
ไม่เดี๋ยวพาไปทำอันนี้ก่อนก็ได้แต่แค่สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเธอแบบไปพักหรืออะไรอย่างเงี้ย คนนี้ชื่อว่าโทนี่มอทนาปะมึงนะเป็นหนึ่งใน NPC ที่สามารถพบเจอได้ในเมืองคือราชาพ่อค้ายาเสพติด จากคิวบาเขามีธุรกิจอยู่ก็คือขายปลีกโคเคนสำเร็จรูปหากต้องการที่จะไปขายประชาชนทั่วไปในราคาแพง โอเคปะฉันพอจะมีข้อมูล
โอเค เป็นงั้นไป
เปิดประตูให้นั่งต่างหากล่ะขึ้นไปสิ เออ
นาย แล้วต้องซ่อมรถบ้าง กระจกมันแตก
อันนี้คืออะไร ประตูเมื่อกี้
อย่าลืมคาดเบลต์นะคะเพื่อความปลอดภัยของคุณ
ป๊อป
และคนที่คุณรัก
ดินเนอร์
เออมันเป็นร้านอาหารนะ
ป๊อปดินเนอร์เอาไว้แบบดินตอนมืดหรือเปล่า
น่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ประเด็นคือต้องม
ออกีเดทต้องดินเนอร์หรือเปล่า
ใช่ ออกเดทต้องดินเนอร์อยู่ละ
หาสาวเดทดีกว่า
วีเวอร์
มีเงินอยู่188 บาทเอาเดทไปเล่น
เฮ้ยไปเอาทรงผมนี้ไปจากไหนอ่ะ
ร้านตัดผม
อ๋อ
มันร้านเสื้อผ้ากับร้านตัดผมมันทรงผมมันเยอะ
แต่มันได้แค่นี้อ่ะมันได้แค่ไม่กี่ทรงนะ
อืมแค่นี้ก็ดีแล้วเขาอยากได้เหมือนกัน
อืม
ไหนอะ อ๋อนั่นน่ะเหรอ
ห้ามวิ่ง
นี่ไงพี่ไฮฟาเตอร์
Hey.
ลูกต้องการทราบคาม่าของฉัน โอ้ยค่ะไอ้นี่คุณนะ คนที่ซื่อสัตย์จะได้รับพระพรมากมายแต่คนที่รีบเร่งรวยทางลัดจะถูกลงโทษลูกต้องการที่จะบริจาคให้กับโบสถ์
เฮ้ยมีคำว่า ลูกต้องการแต่งงานด้วยอะ
ลูกต้องการที่จะไม่คือเราต้องการอะไรเนี่ยอันนี้คือเราต้องทำอะไร
I don't know.
อ้าว I don't know <laughs> อุ้ยตกใจ
อะไรวะ
<laughs> ผม
Hey.
มันให้ผมบริจาคอะไรไม่รู้อะมันจะได้แต้มอ่ะ
อ้าวบริจาคด้วย
แล้วบริจาคไปเท่าไหร่อะ
อ๋อบริจาคเท่าไหร่อ่ะ
ผมบริจาคไปแค่100 เดียว
ที่บริจาค500แล้วกัน อุ้ย
โอ้ด้วยหนึ่งด้วย
ลูกต้องการทราบ
เกลียดว่ะ
คืออะไรค่าคาม่าของลูกคือ120หน่วย หมายความว่าอะไรวะ
I don't know.
มันต้องอะไรอะมันให้เข้าแป๊บนึงนะให้มาหาไอ้ฟาเธอร์เพื่ออะไร
ฉันอยากจะให้คุณนำของจากพ่อไปส่งให้เพื่อน
เราต้องซื้อของมาให้เขาอ่ะ
น่าจะแค่แบบ
เก่าเพื่อนแก่ที่เมืองเพโตรเบสหน่อยคุณสามารถมารับ
คุย
คือ
ของที่พ่อได้ที่โบสถ์ประจำเมือง
ไม่ใช่คือเรามีศาสนากันไง
โอ
จำไม่ได้หร้อ
คือเราน่ะจะต้องไปเอาของในโบสถ์ที่อยู่ในเมืองลอสซานโตตรงนู้นแล้วก็มาให้กับไฮฟาเธอร์ตรงนี้ให้กับหลวงพ่อตรงนี้
โอเค เป็นงั้นไป
มันคือเรื่องจริง
งั้นเราก็ต้องเข้าเมือง
ใช่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน
เลิกใช้คำนี้ได้ไหมไอ้คำว่าเป็นกันไปเนี่ย
อยู่ใกล้
อ๋อ เฮ้ย ในวันวันนั้นดับเพลิง
หึ
เฮ้ย ทักทายหน่อยดีกว่าเว้ย
เหมือนกับว่านักดับเพลิงเขาเปิดรับสมัครคนอยู่หรือเปล่า
อ้าวเขาไม่โอ้โหรถโคตรแรง
น่าจะมีปัญหาอยู่ไฟไหม้มาโอ้โห
แล้วเราจะตามติดชีวิตเขาไปเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก็บอกอยู่ฟังไหมเนี่ย
สรุปเราต้องไปเอาของมาให้
ใช่ต้องมาให้หลวงพ่อน่าจะต้องเป็นโบสถ์ที่ทางแบบอยู่ตรง
หลวงพ่อ
ขวามือนะ
Hi there. What's up?
ซื้อเสื้อผ้าหน่อย
พาฉันไปร้านตัดผมหน่อยฉันไม่ชอบทรงนี้เลย
กำลังไป
นายดูมีสมาธิ อ๋อมันพูดไม่ได้นี่เอง
ว่าไงนะ ตัดใหม่ดูได้7 วันโอเค Let's go โอ้ ขวามือนั่นอะไรนั่นที่กินข้าวเหรอ
โว้
อืมมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ
สวยจัง
ผมว่าน่าจะบทนี้แหละดูทรง โอ้โหลงรถแม่ง กว่าจะลง
อย่าวิ่งในโบสถ์ เกลียดเขาหน่อยนะ
เอ้ยอย่าวิ่ง
เขาฟังกันเราบ้างไหมนะ
นี่เหรอ
ให้มันบอก
Hello.
ฮะ
อ๋อได้เห็นว่าคุณพ่อต้องการให้ช่วยนี่ไง
ส่งของที่โบสถ์เพโตรด้วย
เรียบร้อยส่งของที่โบสถ์โพเรโตไป
ป่ะ
Thank you.
Thank you
ขอบคุณครับฟาเธอร์เมอร์ลิน
<laughs> เขาชื่อเมอร์ลินเหรอ
ใช่พี่
ใช่ เขามันคืออะไรอ่ะไวน์แดงชั้นดีโห
อย่าใช่ต้องเอาไปส่งข้างบนอย่าดื่มนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันแค่ดูเฉยๆว่าเขาเอาอะไรไปส่งบ้างเอาปูไปทำไม เอาไวน์ไปทำไมอ๋อไวน์เขาไว้ไอ้นี่นี่นะใช้ทำพิธีนี่นะ พิธีสบาตูต้องใช้ไวน์
ผมเห็นนะแม่งเช่าบ้านวันหนึ่งประมาณ2,500เช่าบ้านแบบวันหนึ่งอ่ะ
เช่าบ้านเหรอ
ใช่2,500วันละ2,500
อุ้ยก็น่า work นะถ้าสมมุติว่าถ้าเราถ้าเราแบบ
น่าสนใจนะ อยู่กันหลายคนแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินน่ะนะ
ใช่
เออผมว่างั้นนั่นน่ะ
โถม
ผมว่าเงินมันหาง่ายมากเลยนะ
เหมือง อืม มีร้านค้าอะไรเต็มไปหมดเลยอะจริงๆเราจะเปิดธุรกิจเองก็ได้นะ แต่ต้องว่างเข้ามาเปิดร้านอะไรเงี้ย
Thank you ได้มา1,500รวยเลย
Hey. I don't know.
<laughs> แล้วก็มีอะไรให้เราทำอีกไหม
มีอีกเพียบอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรริคาโดปะ ฉันอยากให้คุณ
ไฮฟาเธอร์ อืม
ตามจับเจ้าบิลลี่และนำกางเกงในตัวโปรดของฉันมาให้หน่อย เจ้านี่มันแสบมากขโมยของฉันไปได้หน้าด้านๆแม่งทุกวัน ต่อรองให้บิลลี่คืนกางเกงในมา
ที่ไหนอ่าแล้ว
ได้รับกางเกงในด้วยเดี๋ยวนะได้รับกางเกงในเดี๋ยวนะหาก่อนว่าบิลลี่คือใครแล้วกูจะไปหาบิลลี่จากไหนวะ
อันนี้ใช้อะไรอะ
ต้องถือ
ขวานหรือ
ต้องถือ เดี๋ยวลองถือพวกก่อนสิ ขอโทษนะครับเราต้องใช้อุปกรณ์อะไรในการเก็บเกี่ยวอะครับ
อ่ากรรไกรครับ
กรรไกรเหรอครับ
ได้ยินไหมใช่ครับ
ได้ยินครับ ผมขอซื้อต่อได้ไหมครับ
กรรไกรครับ ซื้อต่อครับ
ซื้อกรรไกรต่อใช่พอดีว่าผมไม่ได้ซื้อกรรไกรมาผมคิดว่าไม่ได้ใช้นะฮะ เท่าไหร่ครับ
ฟรีครับ
ฮะ คิดเงินหน่อยก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรครับช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
โอ้ขอบคุณมากเลยครับอยากให้มีคุณสัก100กว่าคน
อ๋ออย่ามีเลยครับคนแบบผมอ่ะ
อ่าทำไมฮะ
เดี๋ยวโลกมันจะวุ่นวาย
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับ
ฉันรู้แล้วอ่ะ
ใส่กรรไกร
ใช่
มีเปล่าเราอะได้ซื้อมาปะ
ซื้อ
ไอ้เหี้ย ไอ้หน้าส้นตีนกูเข้าใจแล้วคำที่มึงพูดอ่ะมึงพูดว่าอะไรนะอย่ามีผมเลยอย่ามีผม100 คนเลยเดี๋ยวมันจะวุ่นวายทำไมฮะ
เดี๋ยวโลกมันจะวุ่นวาย
มึงสมควรที่จะมีคนเดียวในโลก